คุณหมอคะช่วงนี้นี่แบบ อากาศมันขมุกขมัวค่ะเดี๋ยวถามก่อนว่ามีคนไข้ ระบบทางเดินหายใจเนี่ย เพิ่มขึ้นไหมคะเพราะว่าคนบ่นกันเยอะ PM 2.5 มันเยอะเหลือเกิน
เท่าที่เห็นก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยครับแล้วหมอก็ดูไปดูย้อนหลังด้วยนะครับว่าช่วง
ค่ะ
มกราถึงมีนาคมในสถิติที่คนเสียชีวิตเนี่ย คือเปรียบเทียบกับเดือน3 เดือนเนี่ยกับเดือนที่เหลือเนี่ยย้อนหลังไป10 ปีมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ
คือแสดงว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะเรื่องทำให้คนป่วยมากขึ้นทำให้คนตายมากขึ้นนะครับ คือถ้าเราดูจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เราเพิ่งจะสามารถจะวัดไอ้ PM 2.5 ได้เมื่อ12 ปีที่แล้ว นะครับก่อนหน้านี้ผมเชื่อเลยมันก็มีอยู่ตลอดนะครับมันไม่ใช่ไม่มี
ค่ะ อ๋อมันไม่ได้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วคุณหมอเพราะดิฉันก็รู้สึกว่าแบบ
ผมว่ามี
มันเยอะเนาะแล้วมันยิ่งอ่านข่าวยิ่งดูข่าวดิฉันคันขยับเขยอขึ้นมาเลยค่ะและที่สำคัญคือโอ้หายใจไม่ออกอึดอัดขึ้นมาในทันทีต้องหยิบแมสมาใส่หลายคนเป็นแบบดิฉันค่ะ
ครับ ใช่ครับจริงๆมันมีมานานแล้วนะ
ค่ะ
เราเพิ่งจะวัดได้ใช่ไหมฮะแล้วจะดูย้อนหลังไป
อ๋อ
เมื่อ70 ปีที่แล้วนะคนไทยอายุขัยเฉลี่ยแค่50
ค่ะ
ปี
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยคนไทยเนี่ยผู้หญิงเนี่ยอายุ ตั้ง80 ปีนะเพิ่มขึ้นเป็น 30 ปีผู้ชายก็73
ค่ะ
ปีเพิ่มขึ้น23 ปีนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็รู้ว่า สังคมไทยเป็นสังคมของคนสูงอายุแล้ว
ค่ะ
นะครับและฝุ่นเนี่ยมันมีมานานแล้วมันจะทำให้เราชีวิตสั้นลงเหรอมันไม่จริงเพราะว่าตัวเลขมันชี้ชัดว่า
อื
5-70 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ม ค่ะ
คนไทยอายุเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องด้วยนะครับ
ค่ะ อืมเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีมันดีขึ้นหรือเปล่าคะคุณหมอหรือว่าเจ้า PM เนี่ยมันก็อาจจะแค่สร้างความรำคาญแต่ว่ามันมีอาการนิดหน่อยแต่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตหรือยังไงคะคุณหมอคะ
คือเราก็ตอบไม่ได้นะครับคือก็มีคนพยายามจะ
ค่ะ
ไปโทษไอ้ฝุ่นนะเรียกว่าโทษฝุ่นมรณะฝุ่นมัจจุราชฝุ่นอะไรเนี่ยโอ้เยอะแยะหมดเลยจริงๆเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่
ค่ะ
มีแค่ฝุ่นอย่างเดียวอากาศที่มันขมุกขมวลเนี่ยจริงๆเนี่ยฝุ่น PM2.5 มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
อ๋อ
นะแต่ที่เราขมุกขมัวมันไม่ใช่ฝุ่นมันมีอย่างอื่นมีไอน้ำมีฝุ่น PM10 PM100 อะไรพวกเนี้ยแต่ไอ้ฝุ่นจิ๋วแล้วมันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแล้วมันมีอย่างอื่นเยอะแยะเลยกะมลพิษทางอากาศอย่างอื่นนะโอโซนไนโตรเจนออกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์มันเยอะมากกว่าไอ้
ค่ะ
ไม่ได้ไปโทษอย่างเดียวว่าฝุ่นPM2.5เพราะว่าโทษไม่ได้ครับ
ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ต้องทำตัวยังไงคะคุณหมอ เพราะว่าหลายคนเขาก็มีการเตือนว่าห้าม
คือจริงๆ
ออกจากบ้าน ห้ามออกกำลังกายกลางแจ้งในช่วงนี้ ดิฉันงดไปวิ่งที่สวนสาธารณะเลยค่ะช่วงนี้
โอ้โห
ยังไงคะ
คือช่วงนี้อากาศก็ดีใช่ไหมอากาศก็ไม่ร้อนจัดใช่ไหมแล้วฝนก็ไม่มีนะมีช่วงที่อากาศดีสำหรับประเทศไทยเทียบกับช่วงฤดูอื่นฤดูอื่นหน้าฝนนะหน้าร้อนโอ้โห
ค่ะ อาจจะเริ่มร้อนนิดหน่อยเริ่มร้อนนิดหน่อย
มัน ฤดูอื่นมันสู้ฤดูนี้ไม่ได้เลยนะ
<laughs> ค่ะ
แล้วถ้าเราไปเปรียบเทียบ ระดับฝุ่น PM 2.5 ไปเทียบกับเมืองอื่นๆแล้วกันเอาเมืองอื่นในทั่วโลกนะโอ้เราบอกโอ้ของเรานี่ติดอันดับโลกนะอันดับ 3 แล้วสิ
ค่ะ โอ้ใช่ใช่มันมีข่าวมา
จริงๆมันไม่ใช่เลยคือ
อ้าวเหรอคะคุณหมอ
เมืองอื่นๆเนี่ยช่วงเนี้ยเขาจะมี PM 2.5 ต่ำกว่าของเรานะแต่ว่าช่วงอื่นก็จะสูงกว่าของเรามันแล้วแต่ว่าเราไปอยู่ภูมิศาสตร์ไหนใช่ไหมฮะอย่างของอินเดียเนี่ยโอ้เมืองนิวเดลีเนี่ยเขาจะสูงสุดประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะเขาจะสูง
อ๋อค่ะ ค่ะ
800-900 PM 2.5 800-900
อืมเรื่องเคยไปเจอที่ปักกิ่งตอนช่วงมกรากุมภาเนี่ยค่ะ อันนั้นก็เยอะ
มันสูงมากๆคือของเราเนี่ยไปตอนเนี้ยคืออันดับของเราไปจัดอันดับโอ้โหเราอันดับต้นๆของโลกไม่จริงนะครับเพราะเราถ้าเราต้องดูค่าเฉลี่ยของทั้งปี
ค่ะ อ๋อ
นะคือ PM ค่าเฉลี่ยทั้งปีเราอยู่กลางๆของเมืองของทั้งโลกนะไม่ใช่ว่าสูงสุดหรือต่ำสุดไม่ใช่เลยเพราะเราไปตื่นตระหนกมากอย่างในกรุงเทพเนี่ยเราก็จะมีวันที่มันสูงกว่าไอ้ค่ามาตรฐานเนี่ยอย่างมากทั้งปีก็มากก็60วันที่เหลือแล้วก็อากาศก็พอใช้ได้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
และไอ้โรคต่างๆเนี่ยที่บอกว่าโทษว่าเกิดจากฝุ่น
อืม
PM 2.5ไปดูไอ้เมืองที่เขาฝุ่นเขาน้อยมากๆเขาก็ตายไอ้โรคพวกนี้แหละนะที่ตายส่วนใหญ่ก็ตายจาก
อ๋อ
โรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่ออะไรบ้างอ่ะ
ค่ะ
ตายจากไอ้โรคหลอดเลือดหัวใจตีบโรคหลอดเลือดสมองโรคหลอดลมโป่งพองโรคมะเร็งปอดโรคเบาหวานโรคความดันไอ้โรคพวกนี้มันมีทุกประเทศเลยครับ
อื
ไม่
ม
ไปขึ้นกับฝุ่นเพราะฝุ่นอาจจะเป็นปัจจัยร่วมไม่ใช่ปัจจัย
ค่ะ อ๋อค่ะ
สาเหตุนะครับ
ไม่ใช่สาเหตุหลักแต่อาจจะเป็นปัจจัยร่วม
ไม่ใช่
มันมากระตุ้นได้หรือเปล่าคุณหมออย่างสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้แพ้ง่ายแพ้อากาศง่ายๆเนี่ย
ถูกต้อง
ต้องดูแลตัวเองยังไงดีกว่าจะได้ไม่ต้องไปรบกวนคุณหมออืม
คือผมว่าไอ้ที่อากาศมันไม่ดีมันไม่ใช่มีแต่เฉพาะฝุ่นอย่างที่บอกอะเวลาเขาอ่าน
อ๋อค่ะ
ดัชนีคุณภาพอากาศเนี่ยนะเขาจะเขียนไว้เลยว่ามีอะไรบ้างมี
ค่ะ
PM 2.5 มีโอโซนนะมีคาร์บอนมอนอกไซด์มีไนโตรเจนไดออกไซด์มีซัลเฟอร์ไดออกไซด์เขาจะรวมหลายๆตัวเข้าไปนะเขายังไม่รวมสารก่อมะเร็งเป็นเยอะแยะหมดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะจริงๆเราไปจี้แต่ไอ้ฝุ่นจะไปเป็นสาเหตุทุกอย่างแต่ผมว่าทำไม่ได้หรอกนะ
ค่ะอ๋อ
มันมีอย่างอื่นร่วม
คือมันก็มีอย่างอื่นในอากาศอยู่แล้วทีนี้เนี่ย
ใช่และ อย่างอื่นนี่แหละเป็นตัวสำคัญแหละอย่างอื่นเนี่ยตัวสำคัญแหละอย่างซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ย
มันมีผลยังไงบ้าง อ๋อ
มันจะทำให้ ซัลเฟอร์กำมะถันนี่แหละนะ
ค่ะ
มันก็ทำให้จมูกเราแสบ
มันมาจากไหนคะคุณหมอคะกรรมฐานที่ว่าเนี่ย
ตาเราเคืองนะ กำมะถันมาจากไอ้รถยนต์นี่แหละไอ้รถที่ใช้รถดีเซลมาจากปล่องอุตสาหกรรมมาจากอะไรพวกเนี้ยนะ
อ๋อ
เราทุกอย่างเราไปโทษแต่ PM 2.5 นะ
คือมันรวมอยู่ด้วยแหละเอาอย่างอื่นด้ว
มันมีอย่างอื่น มันรวมอยู่ด้วยเวลาเราดูคุณดัชนีคุณภาพอากาศเขาเขียนว่าดัชนีคุณภาพอากาศ50ถึง100
ยค่ะ
100ถึง150 150ถึง200มันมีไอ้พวกนี้อยู่แล้วไอ้พวกนี้เป็นตัวสำคัญทำให้ผิวหนังแสบทำให้ตาแสบทำให้จมูกคัดทำให้อาจจะเป็นเกาะหอบหืดกำเริบแต่ว่าฝุ่น
อื ม ค่ะ
PM 2.5 มันต้องใช้เวลาหลายสิบปีกว่าจะทำให้เกิดโรคต่างๆ
เป็นส่วนหนึ่ง อื ม อ๋อค่ะแต่ยังไงก็ตามคุณหมอถ้ามันมีทั้ง PM แล้วก็ทั้งไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยช่วงนี้คุณหมอมีคำแนะนำยังไงไหมคะ
คือ
เรายังออกกำลังกายกลางแจ้งได้ไหมคะคุณหมอ
ถ้าสมมติ ว่าเราร่างกายแข็งแรงดีนะเรา
ค่ะ
ไม่สูบบุหรี่เราไม่มีโรคประจำตัวเราออกไปออกกำลังกายได้เลยนะไม่ต้องไปกังวลไปกลัวมากมายขนาดนั้นเราออกไปออกกลางแจ้งเราจะได้ออกกำลังกายเราจะได้รับแสงแดดทำให้มีการสร้างวิตามินดีและทำให้จิตใจเราดีจิตไม่ตกเราไม่จะไปกังวลมากไปเลย
ค่ะ ตอนนี้ไปกันเยอะคุณหมอดิฉันเนี่ยทำไมมันคันเยอะแบบปกติฉันไม่ค่อยแพ้แล้วก็ เหมือนแสบคอแต่ดิฉันแสบคอจริงๆนะเสียงแหบมาหลายวันก็โทษไอ้PM นี่แหละไม่รู้โทษใครตอนนี้
คือส่วนใหญ่จะไปโทษไอ้ ก๊าซต่างๆที่มัน
ค่ะ
อยู่ร่วมกันนะเพราะเวลาคือปัญหาใหญ่คือไอ้ทำไมช่วงเนี้ยมกรามีนาถึงเนี่ย อากาศมันไม่แย่ เพราะว่ามันเกิดจากสภาพภูมิอากาศเราควบคุมไม่ได้นะมันมีการเรียกว่าอุณหภูมิผันกลับนะทำให้
ค่ะ
เกิดมันก็ฝาชีมาครอบเรานะ
อืมค่ะใช่ใช่หลาย
อากาศ ที่ฝุ่น ไอ้
พื้นที่
ก๊าซต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถจะลอยขึ้นไปได้และไม่สามารถจะสูบพัดออกไปได้นะ
ค่ะ อืม
แล้วอย่างผมอยากให้ดูเนี่ยอย่างเมื่อปีที่แล้วเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคมเนี่ยที่ เรามีการล็อกดาวน์มีการให้ work from home นะ ถนนว่างเลย
โอ้ช่วงนั้นอากาศดีนะคุณหมอ
ช่วงนั้นนะ แล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหม
ดิฉัน วิ่งหน้าบ้านทุกวันเลย
แล้วปรากฏอะไรไหม
ค่ะ
ปรากฏว่าอะไรไหมไปดูค่าฝุ่นก็เหมือนกับปีนี้แหละ
อื
เหมือนกันเลยไม่แตกต่างกันเลยเพราะจริงๆเนี่ยเราไม่สามารถจะควบคุมไอ้ค่าฝุ่นให้มันลดลงได้เพราะมันขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศแต่ว่าเราก็ต้องพยายามลดแหล่งกำเนิดนะอย่าปล่อยควันดำอย่าไปเผาอะไรโดยที่ไม่จำเป็นนะแล้วก็
ม ค่ะ อืม ค่ะ
ปลูก ต้นไม้นะอีกอันหนึ่งที่เราไม่ค่อยพูดกันเลยคือ ไอ้สภาพไอ้ฝุ่นในบ้าน
อ๋อ
เราได้พูดกันเลย
โอ้อันนี้สำคัญนะดิฉันก็ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยโดยเฉพาะคนทำงานเนี่ย
แล้ว ใช่
ฝุ่นในบ้าน ของเพื่อนดิฉันเนี่ยเคยเจอนี่ค่ะคุณหมอ
จะ
ราในฝ้าแล้วก็ทำให้อ่อนแล้วเขาเป็นอะไรฮะระบบ ทางเดินหายใจเขามีปัญหาอันนี้โอ
ใช่ อันนี้ก็มีค้วามสำคัญอย่างฝุ่นในบ้านเนี่ยเราต้องหุงต้มใช่ไหม บางคนก็หุงต้มใช้เตาถ่านใช้เตาอะไรต่างๆปิ้งย่างมันมีควันออกมาใช่ไหมครับ
ด้วย ค่ะ อ๋อควันปิ้งย่างนี่ก็มีผลกับสุขภาพนะครับคุณหมอ
ก็มีผลต่อสุขภาพด้วยนะ
อ้าวเหรอฮะดิฉันคิดว่า โอ้ต้องระวังนะ
แล้วก็จุดธูปในบ้านอีกนะ
อืม ค่ะ
คืออะไรพวกนี้ฝุ่นแล้วก็คนที่สูบบุหรี่ควันบุหรี่มือสองอีกคือพวกนี้มันก็มีอันตรายเราไม่จะไปคิดว่าโอ้ทุกอย่างชนะนอกบ้านนั้นอันตรายในบ้านก็อันตรายเพราะเราก็ต้องพยายามลดการ
ค่ะ อืม
ใช้เตาถ่านเตาที่ใช้ฟืนลดการจุดธูปงดการจุดธูปนะงดสูบบุหรี่ในบ้านมันก็จะช่วย สภาพอากาศในบ้านด้วยครับ
ค่ะคุณหมอพูดถึงบุหรี่มีบางคนสูบบุหรี่ในรถ อันนี้เนี่ยถามนิดนึงว่าเขาสูบไปแล้วถ้าเราไปนั่งในรถเขายังได้กลิ่นบุหรี่ แต่สูบไปพักหนึ่งแล้วเนี่ยดิฉันถือว่าเป็น second smoke หรือเปล่าคะหรือว่าไม่เกี่ยวแค่กลิ่น
ถ้าเขาสูบบุหรี่นะแล้วเขาก็ปิดกระจกหมดใช่ไหม
ค่ะ
นะแล้วก็หยุดสูบมันก็ยังลอยอยู่ในรถนั้นคันนั้นแหละ
อ
นะครับ
ื
เพราะฉะนั้นเนี่ยควันบุหรี่นี่ก็อันตรายจริงๆเนี่ย
ม
ถ้าผมเปรียบเทียบบุหรี่กับไอ้ฝุ่น PM 2.5 บุหรี่นี่อันตรายกว่าฝุ่น PM 2.5 มาก มาก
อื
เพราะว่ามากมากหลายเท่าเลยอ่ะ
ม เลยดิฉันจะได้ไปบอกน้องๆน้องๆนักกีฬาหลายคนเนี่ยสูบบุหรี่แต่บอกว่า
เราไม่ค่อยพูดถึงเรื่องบุหรี่
มาตีเทนนิสแล้วฝุ่นมันเยอะมากเลยผมไม่ไหวแต่ดิฉันจะได้บอกว่าบุหรี่คุณบอกว่าแรงกว่า จะได้
แรงกว่าเป็น10 เท่านะ
อ่า จะได้รู้กันบ้าง
ใช่แล้วควันบุหรี่มือสองเนี่ยผมว่าอันตรายมากกว่าฝุ่น PM 2.5 อีก
ค่ะคุณหมอคะแล้วพอจะมีคำแนะนำไหมคะว่าอย่างเช่น มีคนบอกดิฉันว่า ต้องใส่แมสตลอดเวลา ออกกำลังกายก็ต้องใส่แล้วช่วงนี้เพราะว่าถ้าอยากจะออกกำลังกาย มันไม่ไหวนะ
คือถ้า จะบอกว่าต้องอยากจะป้องกันฝุ่น PM 2.5 วิธีเดียวที่เราป้องกันได้คือต้องใส่หน้ากาก N95 นะถึงหน้ากาก
อืม
N95 มันใส่ไม่ไหวเราออกไปออกกำลังกายไปเดินมันหายใจลำบาก N95 เนี่ยหมอจะใส่เวลาไปดูคนไข้โควิดไปดูคนไข้วัณโรคเพื่อป้องกันการรับเชื้อแต่ว่าใส่ตลอดเวลาไม่ไหวเลยครับนะเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย
ค่ะ อืม โหดิฉันสิวขึ้นเต็มเลยอืมต้องทำยังไง
ถ้าคนอย่างที่บอกเนี่ยถ้าคนไหนแข็งแรงอยู่ไปเดินออกกำลังกายเลยไม่ต้องกลัวฝุ่นมันขึ้น50
อ่า
70ช่างมันเถอะนะเราต้องอยู่กับมัน
ปอดไม่พังแน่นะคุณหมอวันนี้มีคนมาเตือนดิฉันนะ
ไม่พังไม่พังไม่พัง
พี่ที่ใส่หน้ากากเลยเนี่ยวันนี้อากาศไม่ดีเดี๋ยวเข้าปอดที่ต้องรักษาปอด
ไม่ ไม่พังแน่นอน
ไม่ขนาดนั้นใช่ไหมไม่ขนาดนั้นใช่ไหม
คือร่างกายเนี่ยเรามีวิวัฒนาการเราปรับตัวเราอยู่กับฝุ่นมาไปผมว่าเป็นหมื่นปีเป็นแสนปีแล้วนะฝุ่นไม่ใช่มีเฉพาะตอนนี้มีสมัยโบราณมีภูเขาไฟระเบิดมีไฟไหม้ป่ามีพายุทะเลทรายร่างกายเราปรับตัวได้นะครับและทำให้คนเราอายุยืนขึ้นยืนขึ้นตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ประเทศไทยเป็นสังคมคนสูงอายุไปแล้ว นะ
อ๋อค่ะ
ไม่ได้ทำให้อายุสั้นลงไปนะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปวิตกกังวลจิตตกมันไม่ดีนะไม่ได้ออกกำลังกายไม่ดีนะโอ้ยเราต้องออกกำลังกายแล้วก็
อืม ค่ะ
ออกไปหายใจนะการหายใจไอ้ฝุ่นเล็กๆฝุ่นน้อยช่างมันเถอะครับ
อ๋อค่ะอาจจะได้คลายกังวลคุณหมอคะถ้าฝุ่นมันไม่น่ากลัวแล้วช่วงนี้มีโรคอะไรน่ากลัวแล้วต้องเตือนคะ
ก็มันมีไอ้โรคติดต่ออย่างเยอะแยะนะอย่างไอ้โควิดก็ยังไม่จบอย่างเช้านี้หมอก็มีคนไข้
อ๋อ
มาด้วยโควิด2 คนนะแต่ว่าพบน้อยลงเยอะนะครับเพราะว่าคนเราติดเชื้อกันเยอะแยะไปแล้วนะแล้วก็ได้ฉีดวัคซีนแล้วมันก็เลยการติดเชื้อมันก็เลยน้อยลงแล้วเราก็เจอคนที่ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ก็เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยัง มีบ้านเราก็ยังมีไอ้โรคติดเชื้อทาง ท้องเสียเนี่ยไอ้
อ๋อใช่ใช่เคยมีคนมาเตือนอยู่เพราะว่ามันกำลังจะเข้าหน้าร้อนด้วย
โรตาไวรัสโนโรไวรัสเนี่ยนะ ใช่ใช่นะคือจริงๆสำหรับหมอนะไอ้โรคที่อันตรายในประเทศไทยคือโรคติดต่อโรคติดเชื้อนี่มันอันตราย
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ อันตรายกว่าฝุ่นพูดง่ายๆ แต่ฝุ่นนี่มันไปตัวกระตุ้นไหม
ผมว่าเนี่ยอันตราย มัน บางคนก็บอกโอ้ยฝุ่นนี่ทำให้เราติดเชื้อง่ายคือโทษไอ้ละที่ไปโทษมันทุกอย่างเลยว่าทำให้เราติดเชื้อโควิดง่ายขึ้นมันเป็นไปได้เหรอ
ก็หลายคนก็รู้สึกอย่างนั้นนะว่าเนี่ยโอ้แล้วถ้าเป็นร่างกายมันอ่อนแอนี่มันจะยิ่งแย่ลงเพราะว่าอากาศมันแย่
คือจริงๆเนี่ย
คุณหมอขำ
ไปโทษทุกอย่างเลย ไปเหมาหมดทุกอย่างจากฝุ่นเพราะมันผมว่ามันมีอะไรอย่างมีอะไรซ่อนเลยที่เป็นคนพยายามไปโทษฝุ่น
เหรอคะทำไมคุณหมอคิดอย่างนั้นแต่หลายคนก็เลยพะวงไปด้วยคือตอนนี้ไม่รู้จะโทษ อะไรใครแต่โรคติดเชื้อที่ว่าคุณหมอต้องระวังยังไงคะเพราะตอนนี้เนี่ย
โอ้เยอะแยะ
เขาประกาศเป็นหน้าร้อนแล้วด้วยโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินใช่ไหมคะคุณหมอหรือว่า
ใช่
อืม
คือประเทศไทยเราต้องกลัวเรื่องโรคติดเชื้อมากที่สุดนะว่าไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นปอดติดเชื้อปอดอักเสบมีไข้สูงไอ้ที่เป็นจากไอ้
ค่ะ
ฝุ่นเนี่ยผมว่าไม่เยอะเลยนะครับ
อ๋อเหรอคะโอ้ค่อยคลายกังวลหน่อย
แต่ว่าประเทศไทยบอกเป็นล้านโอ้โหไม่รู้เอาตัวเลขที่ไหนมาพูด
ก็ต้องถามคุณหมอเพราะคุณหมอเนี่ยเป็นหมอทางเดินหายใจโดยตรงเลยค่ะคุณผู้ฟังดิฉันเคยเป็นคนไข้คุณหมอด้วยนะเนี่ยคุณหมอไม่น่าจะจำได้
คือ คือผมไม่เป็นคนที่คิดต่างคนอื่นนะเพราะเราเห็นเราเป็นหมอด่านหน้าเรามองเห็นคนไข้นะ
ค่ะ
แล้วเราก็มองย้อนหลังด้วยเรากลับไปดูสถิติอะไรต่างๆที่เขาพูดว่ามันไม่จริงเลย
อืม อย่างนี้เนี่ยอย่างโรคติดเชื้อที่คุณหมอเตือนเนี่ยนอกมาจากอาหารแล้วมาจากอะไรได้อีกคะคุณหมอคะ
ก็มาจากการหายใจใช่ไหมแล้วก็มาจากไอ้เชื้อลงเชื้อราอย่างเมื่อไม่นานผมก็เล่าให้ฟังว่ามีคนก็ไปในโพรงต้นไม้ไปหายใจเอาจากไอ้เชื้อราจากขี้ค้างคาวแล้วก็ติดเชื้อตั้ง10คนเข้ามาในโพรงต้นไม้ไม่ถึง5
ค่ะ อืม
นาทีนะ
โอ
ซึ่งมันพวกนี้มันมีโรคบ้านเรามีโรคติดเชื้อเยอะแยะเลยไปย่ำน้ำไอ้ตามน้ำตกก็เกิดเชื้อเข้ากระแสเลือดคือแล้วก็มันมีโรคเยอะแยะเลยโรคติดเชื้อบ้านเราเยอะมากนะ
้ ค่ะ อืม ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่า IPM เนี่ยไม่ต้องกังวลมากถูกไหมคะคุณหมอ
คือพยายามอย่าไปกังวลมากเราอยู่กับมันมาตั้งนานแล้วนะแต่ที่
อ๋อค่ะ
เราไปรู้เพราะเราไปมีเครื่องวัด
คุณวัดเนี่ยเราเรียนรู้มาเยอะนะเออ
นะ ก่อนหน้านั้นเราก็อยู่กับมันมาตั้งนานและอายุขัยเฉลี่ยเราก็อย่างที่บอกว่า70
อ๋อ
ปีที่ก่อนหน้านี้เราเคยอายุขัย50 ปีตอนนี้เราอายุขัยได้73 ปีแล้วผู้ชายผู้หญิง80
ค่ะ
ปีแล้วประเทศไทยกำลังเป็นสังคมคนสูงอายุแล้ว
อืมใช่ใช่ตอนนี้
มันไม่ไอ้ฝุ่นมัน
อายุเฉลี่ยเราเยอะขึ้น
ไม่ทำให้ อายุขัยเฉลี่ยของคนไทยลดลง
ค่ะ ไม่ถึงขั้นเป็นมะเร็งปอดนะคุณหมอ
มะเร็งปอดเนี่ยหมอดูคนไข้มะเร็งปอดเยอะแยะหมอไม่เคยบอกได้เลยคนไหนเกิดจากฝุ่น
น่ากลัวเลยนะ
ตอบไม่ได้เลย
อื
มันมีหลายปัจจัยร่วมอยู่ไม่ใช่อันใดอย่างหนึ่งอันใดหนึ่ง
ม อ๋อค่ะคุณหมอคะถ้าอาการเบื้องต้นถ้ามีอาการตอนนี้อาจจะฝุ่นด้วยแล้วก็อย่างอื่นที่คุณหมอ รวมเอาไว้เนี่ยค่ะเช่นเราแสบตาคันคะเยอเจ็บคอต้องทำยังไงคะหรือว่าต้องหาหมอเลย
คือเป็นโรคก็รักษาไปนะ
อ๋อ
อย่าไปวิตกกังวลอย่าไปกลัวมากเกินไปนะอย่าโชคดีนะผมว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเขาไม่กลัวฝุ่นเนี่ยเขามาเที่ยวกันนะ
โอ้ใช่ไปเชียงใหม่
เขาจะบอกว่า เอออย่างกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่ ใช่ไหมฮะเขาไม่พูดเรื่องฝุ่นอะไรเลยนะและ
ค่ะ
ที่เขาบอกได้ข่าวว่าเรื่องเที่ยวด้วยกันเนี่ยโอ้คนก็
โอ้
จองเยอะแยะเลย
หมดโควต้าหมดแล้วค่ะคุณหมอที่ฉันกดไม่ทันค่ะขนาดนักข่าวยังกดไม่ทัน
ใช่ไหมฮะเพราะว่า แสดงว่า คนไทยไม่ได้กลัวฝุ่นหรอกครับไปดูสวนสาธารณะมีคนเดินเยอะแยะเลยเขาไม่กลัวหรอกเพราะมันมีบางกลุ่มเนี่ยต้องการให้คนกลัวครับ
อ๋อ อ๋อ มคุณหมอเชื่ออย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
อืมสุดท้ายนี้
แล้วก็มาอ้างโอ้โหผมว่าบางคนมาอ้างว่าโอ้โหฝุ่นนี้ทำให้เราสูญเสียด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
ตั้ง
ก็หลายคนก็พูดอย่างนั้นจริงๆนะคุณหมอเพราะว่า
เท่าไหร่นะ 13% GDP
ทำให้นักท่องเที่ยวไม่กล้ามาเที่ยวอย่างเชียงใหม่
มันไม่จริงเลยไม่จริงเลยไม่จริง
พอประกาศแล้วว่าเรามีฝุ่น อ๋อ
ปรากฏคนจีนนี่เขาชอบเขาบอกโอ้อากาศดีมากนะดีกว่าประเทศเขาอีกนะหรือมา
อืมค่ะ
พยายามพูดว่าโอ้คนไทยตายจากฝุ่นเนี่ยปีหนึ่งกี่หมื่นคนนะแล้วก็เสียแล้วก็
มีไหมคุณหมอเอาจริงๆคนไข้คุณหมอมีไหม
ผมว่าตัวเลขพวกนั้นมันเป็นตัวเลขที่คาดการณ์นะใช้วิธีการคำนวณทางระบาดวิทยานะแล้วก็บอกว่าทำให้ประเทศไทยเสียหาย
อืม ค่ะ
เป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจตั้งกี่ 2.6 ล้านล้านบาทมันมากยิ่งกว่า
อืม <laughs>
โควิดอีกนะโควิดยังไม่ถึงขนาดนั้นเลยโควิดแค่เสียไป 6ไม่ถึงนะเดี๋ยวตัวเลขพยายาม
อืม
ปั้นให้มันสูงที่สุดเลย
อื
คนตายมากที่สุด
ม
และระบบเศรษฐกิจพังมากที่สุดโอ้ไม่จริงเลยครับ
โอ้เรียนฟังคุณหมอเลยฉันคลายกังวลละเดี๋ยวกล้าออกมาออกกำลังกายแล้ว
เราอยู่กับมันมาตั้งนานแล้ว
เรา
ออกกำลังกาย
กล้าออกกำลังกายแล้ว
ไปรับแสงแดดแล้วก็ถ้ากลัวมากก็ใส่หน้ากากธรรมดาไม่ต้องใส่หน้ากาก N95 ใส่ไม่ไหวแล้วรับรองได้
อื มไม่ไหวจริงๆอ่ะคุณหมอ
ครับผมเห็นด้วย
วิ่งอยู่ วิ่งในสวนสาธารณะนะเจอคนนี้ก็ดึงขึ้นมาปิดพอห่างคนนี้ก็เอาลงมาเพราะว่ามันไม่ไหวอันนี้พูดตรงๆ
ไม่ไหวรับไม่ไหวรับไม่ไหวหมอก็รับไม่ไหวหมอก็ยังออกไปตีกอล์ฟได้แต่หมอก็ไม่ใส่หน้ากากเพราะไปใส่หน้ากาก
นะ ค่ะ อ๋อ
แว่นตามันจะมัวหมดเลยไอน้ำมันขึ้นมา
อ๋อใช่ค่ะใช่ใช่ถ้าอย่างนั้นคุณหมอสุดท้ายฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังหน่อยค่ะ จะได้ไม่ต้องไปกวนคุณหมอไปหาคุณหมอ
คืออย่าไปกลัวมากอย่าไปวิตกกังวลมากนะครับเราก็อยู่กับมันมาโอ้โหเป็นร้อยเป็นปีแล้วนะแล้วก็มันไม่ทำให้คนไทยอายุสั้นลงอายุยาวขึ้นนะแล้วก็
ค่ะ
เราก็ยอมรับแล้วเป็นโรคอะไรก็รักษาไปครับ
โอ้ค่ะต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอมากนะคะค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ